ตำบลปลวกแดงเดิมเป็นกลุ่มบ้านเล็กๆตั้งอยู่ในเขตตำบลตาสิทธิ์อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองสภาพทั่วไปเป็นป่าดงดิบอุดมสมบูรณ์ชุกชุมด้วยสัตว์ป่า ประมาณปีพุทธศักราช 2449 มีราษฎรจากบ้านหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายอพยพเข้ามาตั้งรกรากประกอบอาชีพทำไร่มันสำปะหลังและทำน้ำมันยางต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 2476 เริ่มมีประชาชนจากถิ่นอื่นเข้ามาตั้งรกรากมากขึ้นเรื่อยๆจึงได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นหมู่ที่ 7 บ้านปลวกแดงตำบลตาสิทธิ์ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช 2513 และยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2522 เดิมทีองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงเป็นสภาตำบลปลวกแดงและได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงพร้อมกับองค์การบริหารส่วนตำบลอื่นรวม 2,143 แห่งเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2539 ซึ่งได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้ในวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2539 นับเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลากว่า 12 ปีแล้วที่องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงรับหน้าที่ดูแลทุกสุขความเป็นอยู่ของประชาชนในตำบลพัฒนาระบบสาธารณูปโภคเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของนายสาครอ่านรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดง
อบต.ปลวกแดงเองนั้นก็ทำงานมุ่งเน้นนะครับในเรื่องให้บริการประชาชนนะครับแล้วก็เข้าถึงประชาชน นะครับเราทำงานกันแบบเป็นทีมนะครับ ไม่มีฝ่ายค้านนะครับเราทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็น คณะบริหารสมาชิกนะครับมีบทบาทหน้าที่เหมือนกันนะครับแล้วเราให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับเราทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับแล้วก็ร่วมกันเป้าหมายก็คือให้พี่น้องประชาชนของชาวตำบลปลวกแดงนั้นอยู่ดีกินดีนะครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายของ องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงและคณะผู้บริหารนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ปกครองของอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองอยู่ห่างจากตัวจังหวัดระยองประมาณ 40 กิโลเมตรมีพื้นที่รวม 71.22 ตารางกิโลเมตรมีเขตการปกครอง 6 หมู่บ้านดังนี้หมู่ที่ 1 บ้านปลวกแดงโดยมีท้องถิ่นอื่นตั้งอยู่ในเขตการปกครองของหมู่ 1 ด้วยคือเทศบาลตำบลบ้านปลวกแดงหมู่ที่ 2 บ้านชากมาลัย หมู่ที่ 3 บ้านระเวิงหมู่ที่ 4 บ้านวังตาผินหมู่ที่ 5 บ้านวังขยงและหมู่ที่ 6 บ้านทับตองรวมมีประชากรประมาณ 6,000 คน แต่ด้วยความเจริญในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมจึงประมาณการว่ามีประชากรแฝงทั้งคนต่างถิ่นและแรงงานต่างด้าวซึ่งอยู่ในพื้นที่ขณะนี้ถึง 70,000 คน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาทิ สับปะรด ยางพารา และมันสำปะหลัง นอกจากนี้ยังทำประมงน้ำจืดในอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล และปศุสัตว์ รองลงมาคืออาชีพรับจ้าง ทั้งการรับจ้างในภาคเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม และยังมีอาชีพการบริการที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ตามสภาพเศรษฐกิจและความเจริญของท้องถิ่น โดยเฉพาะพื้นที่หมู่หนึ่งนับเป็นศูนย์กลางการบริการในทุกด้าน เนื่องจากเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนที่สำคัญ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งที่พักอาศัย และการพาณิชย์ต่างๆด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดง สามารถจัดเก็บรายได้เพื่อนำมาพัฒนาท้องถิ่นได้ถึงปีละประมาณ 83 ล้านบาท และมีการวางแผนการพัฒนาท้องถิ่นไว้อย่างครอบคลุมทุกด้าน เพื่อให้ประชาชนในตำบลได้รับประโยชน์จากการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากที่สุด ด้านโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค การคมนาคมมีทางหลวงแผ่นดินจำนวน 3 สาย มีถนนที่ได้รับการถ่ายโอนจากกรมทางหลวงชนบทจำนวน 5 สาย ยังมีถนนภายในท้องถิ่นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงดำเนินการเองอีกหลายสาย และมีรถยนต์โดยสารประจำทางผ่านไปยังตัวจังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรี และกรุงเทพมหานครถึง 7 สายด้วยกัน ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง มีการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะ และกระจายพื้นที่บริการไฟฟ้าอย่างทั่วถึง ครอบคลุมทั้งเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบล ระบบประปาหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดง มีระบบประปาหมู่บ้านให้บริการถึง 7 แห่ง แต่ในบางพื้นที่ซึ่งเป็นเขตรอยต่อก็ยังใช้บริการระบบประปาจากเทศบาลตำบลบ้านปลวกแดงด้วย แหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค ประชาชนส่วนใหญ่ใช้น้ำอุปโภคบริโภค และการเกษตรจากบ่อน้ำหรือสระน้ำเป็นหลัก นอกจากนี้ในพื้นที่ยังมีอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลที่มีทัศนียภาพที่สวยงามและเงียบสงบเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังให้แต่ละหมู่บ้านกำหนดสถานที่ที่ใช้เป็นศูนย์กลางชุมชน เพื่อเป็นที่ประชุม พบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และใช้เป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆ ภายในชุมชน เช่น อาคารอเนกประสงค์ หรือศูนย์การเรียนรู้ภายในหมู่บ้าน จัดให้มีจุดบริการอินเทอร์เน็ตตำบล 1 แห่ง ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดง ซึ่งให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงฟรี เพื่อความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลข่าวสารของประชาชน มีเสียงตามสายและหอกระจายข่าว 6 แห่ง เพื่อให้การแจ้งข่าวสารต่างๆ ไปยังพี่น้องประชาชนเป็นไปอย่างทั่วถึง ด้านเศรษฐกิจ ผู้ใช้แรงงานในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงได้อัตราค่าแรงขั้นต่ำที่ 165 บาทต่อวัน อัตราค่าตอบแทนจากการจ้างงานในภาคการเกษตรที่ 120 บาทต่อวัน จากการสำรวจข้อมูลจปท.ในปี 2552 พบว่าประชาชนในเขตปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงมีรายได้เฉลี่ยที่ 58,329 บาทต่อปี ภาคเกษตรกรรม ลักษณะดินตำบลปลวกแดงส่วนใหญ่จะเป็นดินทราย ดินทรายร่วน ดินร่วน และดินลูกรัง ความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำ สภาพดินเหมาะสมที่จะปลูกพืชไร่ ไม้ผล และยางพารา พืชเศรษฐกิจได้แก่ ยางพารา มันสำปะหลัง และสับปะรด ในปี 2550 มีมูลค่าผลผลิตรวม 1,600 ล้านบาท ภาคอุตสาหกรรม เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด มีเนื้อที่ประมาณ 6,588 ไร่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการขยายกิจการไปยังตำบลใกล้เคียงคือ ตำบลตาสิทธิ์ และเขตประกอบการอุตสาหกรรม GK Land มีเนื้อที่ประมาณ 395 ไร่ มีโรงงานอุตสาหกรรมรวม 156 แห่ง อาทิ อุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนยานยนต์ อุตสาหกรรมพลาสติกและโพลิเมอร์ อุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง เหล็ก ชิ้นส่วนโลหะ อุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และอุตสาหกรรมเกี่ยวกับจักรยานยนต์ ด้านสังคมและคุณภาพชีวิต องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดง ได้มีความพยายามในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยเอดส์ โดยมอบเบี้ยยังชีพจำนวน 700 บาทต่อเดือน และจัดหาบ้านตามโครงการบ้านท้องถิ่นไทย เทิดไท้องค์ราชัน ให้แก่ผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้าน รวมถึงมีการฝึกอบรมอาชีพให้แก่ประชาชน ด้านการศึกษา ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงไม่มีโรงเรียนที่อยู่ในสังกัด แต่มีสถานศึกษาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ได้แก่ โรงเรียนบ้านปลวกแดง และโรงเรียนอรวินวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปลวกแดงพิทยาคม เปิดสอนระดับมัธยมศึกษา ศูนย์การเรียนชุมชนเฉลิมพระเกียรติตำบลปลวกแดง เปิดสอนผู้ไม่รู้หนังสือถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้ตามอัธยาศัย โดยจัดให้มีที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน และมีตู้หนังสือเคลื่อนที่ในทุกหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนได้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมถึงอยู่ระหว่างการจัดตั้งห้องสมุดองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงอีกด้วย ด้านศาสนาและวัฒนธรรม ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงมีศาสนสถานทั้งสิ้น3แห่งเป็นเสาหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวตำบลปลวกแดงและพื้นที่ใกล้เคียงได้มาร่วมทำบุญเข้าวัดฟังธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่วัดไพรสนวัดชากมาลัยและสำนักสงฆ์บ้านวังขยง นอกจากนี้ยังมีประเพณีวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นที่จัดต่อเนื่องกันมาซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความสมัครสมานสามัคคีและความเป็นตัวตนของชาวปลวกแดงได้เป็นอย่างดีอาทิงานประเพณีวันสับปะรดหวานจัดในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีงานประเพณีทำบุญกลางบ้านงานประเพณีลอยกระทงและปิดทองหลวงพ่อโพประเพณีวิ่งควายและเทศกาลอาหารการแข่งขันกีฬาอบต.สัมพันธ์ต้านยาเสพติดและการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดในหมู่บ้านต่างๆ ด้านสาธารณสุขและอนามัยชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงได้จัดสถานที่ออกกำลังกายและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงจัดสร้างลานกีฬาชุมชนไว้ถึง7แห่งและสนามเด็กเล่น12แห่งกระจายอยู่ในทุกหมู่บ้าน และยังมีการป้องกันและควบคุมโรคระบาดในพื้นที่โดยการจัดทำโครงการรณรงค์ควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมถึงให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนฟรีเป็นประจำทุกปีในโครงการห่วงใยใส่ใจสุขภาพ ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน มีสถานีดับเพลิง2แห่งได้แก่สถานีดับเพลิงในเขตนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดสถานีดับเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงมีรถดับเพลิงรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์รถกระเช้าไฟฟ้าและรถกู้ภัยอเนกประสงค์เคลื่อนที่เร็วพร้อมที่จะเข้าปฏิบัติการช่วยเหลือและบรรเทาอุบัติภัยที่เกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีโดยมีเจ้าหน้าที่และสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติหน้าที่ นอกจากความเจริญด้านเศรษฐกิจและสังคมที่ส่งให้องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอปลวกแดง อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดให้ประชาชนทั้งในพื้นที่และจากอำเภอใกล้เคียงเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจดื่มด่ำกับธรรมชาติความสวยงามของผืนน้ำกว้างใหญ่สุดสายตารวมถึงกิจกรรมท้าทายความสามารถอย่างการตกปลาก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กัน ผู้นำชุมชนจากหมู่บ้านต่างๆได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลทำกิจกรรมปลูกทุ่งทานตะวันบริเวณริมอ่างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอปลวกแดงโดยองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงได้ผลักดันให้เข้าสู่ยุทธศาสตร์การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดระยองเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดระยองต่อไป ด้านการบริหารจัดการองค์กรและบุคลากร ผู้บริหารได้มุ่งเน้นความมีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้การบริหารจัดการเกิดความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบงานและสมรรถนะของเจ้าหน้าที่ และพนักงานขององค์กรทุกระดับอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านความรู้ความสามารถ บุคลิกภาพ และความเป็นทีมงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน และการให้บริการประชาชน รวมทั้งใช้ระบบคุณธรรมในการบริหารงานบุคคล เพื่อให้เกิดขวัญกำลังใจ และแรงจูงใจในการพัฒนาผลงาน ทั้งหมดนี้คือภารกิจขององค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงที่รับหน้าที่ดูแลบริหารจัดการให้ตำบลปลวกแดงมีความเจริญทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงที่มุ่งมั่นให้ชุมชนตำบลปลวกแดงเป็นชุมชนท้องถิ่นก้าวหน้าประชาชนเป็นสุข